สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วช่องเต็มข้อสล็อตนะครับวันนี้เรามากับเกม Lucky Neko มาแล้วเอาโอเค เลยมา30,000ถล่มแมวเลยเบส400ไปเลย ไปเทอร์โบ400เอ้ย ลองดิ1,500 9,000เทลงสวยๆหน่อยโอ้โห ปังเดียว 9,000 เลยอะ เบส400ครับผม โอเค หาลมมาเลยดิ เห็นเขาเรียกว่าแมวผีอ่ะเป็นไงแมวผีหน้าตายังไงเอ๊ะไหมโอ้โหเป็นพัด ให้กูแจ้งเกิดเลย กูไม่มีพัดเต็มหัวด้วยเอา ไป อีก1,200ดิ ไหลอีกดิ ไปเอ๊ะไหม เอช็อตนี้มึงโดน คูณ4ด้วยไปอีก โอเค 5,800เบส400เข้าฟรีไปนี่รู้เรื่องเลยมึง ไอ้ ไหลอีก คูณ2ครับโอเค ไหลอีกไหม เอ้ยช็อตนี้น่าจะมีคูณมึงเอ้ยเจ จบแล้ว หัวได้เสียหน้าซีดเลยแหละมึงดอกเมื่อกี้นะ เอ้ยพัดคูณ2ด้วยเอาไอ้9,600ไหลอีกหน่อยมึงเอ้ย ไอ้คูณ4ว่ะ คูณ4แล้วไม่กล้าไหลกูเลย ไปอีก คิวน่าจะมี เอากินหัวหมดแล้วล่างกินไหนได้ไม่ได้แล้ว ยังไงเนี่ย โหลายไปไหนไม่ได้เลย น่าจะไหล เดี๋ยวมันจะเริ่มเอาคืนแล้วว่ะ มีคูณ2ไอ้ไหลอีก คูณ2ยังช่วยได้อยู่ โอ้โหไม่ไหลกูแล้ว2,800 เอา80 บาทเป็น400จ่ายสวยมากเลย เดี๋ยวรู้จัก คิวไม่มีคุณป่ะ ไหลไปอีกดิ ถอดนี้5,700โอ้ยไม่ไหลวะโอ้พันเป๊ะ ไม่มีคุณอีกกูอยากจะร้องไห้ เอ้ยมีคุณด้วยไหลด้วยนะ ไหลอยู่ คุณสิ ไหลอีก เอ้ย เจอดอกนี้ ไหลเจไหม อุ้ยไม่ไหลเจมาวะ เจนี่แหละ เอาไปอีกเอา10มาอีก เอาหูไหวในไหลพัด โอ้โหอะไรครับเนี่ย เอาแล้วมันเริ่มเอาคืนแล้ว โอ้ไม่มีคุณวะแตกสวยๆไม่มีคุณเลย โอ้โหแตกแบบนี้ เอ้ยไหลไปดิ จ่ายยังไม่คุ้มเลย180โอ้โห กูอยากให้เจเข้าเหลือเกินเจตรงเนี้ย เอ้ยคุณอะไรวะคุณ6ไอ้1,300ไหลอีก กูเจมามึงไม่ไหลเลย โอ้โหเบส400ไหลยากเหลือเกินโอ้โหโคตรคูณ80 บาทเบส400เฮ้ย แบบนี้ดิสมศักดิ์ศรีหน่อย แต่ตอนนี้ก็เริ่มลงมาจะเท่าทุนแล้ว โอ้โหคูณอะไรเนี่ยคูณ8ไหลอีกนะ โอ้โห คูณ8มันไม่ไหลเลยวะ กูเก็บได้ free spin โอ้โหพัดอีกแล้วจะได้เกิดไหมเนี่ยเบส400เนี่ย ไอ้ไม่มีคูณไหลวันนี้ไม่มีคูณอย่างเดียวเลย มันก็เกินไปไม่มีคูณให้กูเลยอ่ะ อ๋อ ลายแก้ไม่ได้แล้ว ลายแต่ละตัวกู เอาแล้วเลยทุนแล้ว โอ้โหเจ๊ มึงไม่ให้กูเกิดบ้างเลยเหรอวะตัวเดียวเข้าฟรีเลย โอ้ยกูขอตัวเดียวเข้าฟรี โอ้โห อะไรวะ ฟรีก็ไม่เข้าไหลก็ไม่มีเอ้า โอ้โหช็อตนี้มึงไม่มีคูณให้กูเลยเหรอ อ๋อคูณยังตอนจ่ายน้อยๆเนี่ย ก็ไม่ไหลแล้ว โอ้โหเนี่ยไม่มีคูณดอกนี้วะ โอ้โหวาย เชี่ยมอะไรมึงเนี่ย ดอกนี้กูอยากได้คูณเหลือเกิน เออคูณไม่มีอีก โอ้โหทีช็อตแบบนี้คูณจัง มันก็ไม่ไหลเลยกู อะไรครับเนี่ย โอ้โห เออ คูณไปไหนหมดวะ เนี่ย โอ้โหลาย โอ้โห10โอ้โหกูจะร้องไห้ อะไรครับผม ให้ผมได้คืนบ้างพี่ โอ้โหเบ400นะพี่ free spin ไม่เข้าเลย ไหลก็ไม่ไหล เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตายไปไม่ตาย280อลังการมากโอ้โห มาจ้างไม่มีคูณนะ โอ้โห หมด ตัวเดียว ขอคูณด้วย กูรอจังหวะนี้มานานแล้ว ไปครับเป็น400ทุน30,000ไป ไหลเลยไหลเลย ไม่ใช่ไหลแบบนี้ พัด เจอไปคุณ8ไปอีก ไหลเจอีก รอดตายแล้ว โอ้ยคุณ18,000เบ็ด400นะครับ โอ้โห สู้ไม่ได้จริงๆเลย โอ้โห คูณ18ไปดิคูณ20เลย เอ้ยไหลบิ๊ก อยากได้เข้าปั้นนะ โอ้โห เบ็ดสูงไม่กล้าให้แล้วเหรอเนี่ย โอ้โห เอา ไม้สุดท้าย โอ้โห พอ ได้กำไร 7,000 ก็เอาละ เบ็ด400ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะผมเพียงกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับจะติดตามความเคลื่อนไหวของผมและ วันนี้ผมมีกิจกรรมพิเศษนะครับเพียงจิ้มไปในลิงก์ที่คอมเมนต์นะแล้วบอกว่ามาจากช่องเฮียหลี จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้เยอะแถม ฟรี เครดิตฟรี หรือจะเป็นวงล้อฟรีก็มีเปิดทีฟรีเราให้ได้แค่บอกว่ามาจากช่องผมเฮียหลีเท่านั้น ครับผมจิ้มไปที่ลิงก์เลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ